สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นางก้อยได้ส้มปลาจ้า ส้มปลาขาว โตกำลังพอดีพองามจ้าพี่น้องจ้า อันนี้แม่นางก้อยลาวเป็นคนเฮ็ดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งดู โอ้โห โตแข็งๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า แซ่บนัว หอมแดง ขาดบ่ได้ ลูกโดดก็ขาดบ่ได้ มาจ้า มาจ้า แซ่บๆ มานางก้อยจ้า ผู้ใดมักย่างก็ย่างได้เด้อจ้า ผู้ใดมักทอดก็ทอดได้ ผู้ใดมักกินดิบกินสดก็กินโลดจ้า ของแซ่บอยู่กับผู้มักจ้า ทำยังไงจ้าพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้าพี่น้องจ้า กะหล่ำนี่เอามาประดับซื่อๆ แล้วจ้ะ ตัวแข็งดีดี ครับ ทำยังไง กับแกล้ม กับแกล้มชั้นดีจ้ะ กินกับบักสองซาวนี่เว้ย สุดยอดจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวกับข้าวฝีมือแม่จ้ะ แซ่บอร่อยถูกใจ
หัวกั้ง
ป๊าด
หัวกั้งนะ หัวกั้งนะ
สะออนเพิ่นเฮ็ดเป็นนะจ้ะ เผ็ดลูกโดดแล้ว
นี่ หัวกั้ง
ศอกตำแต่โต๊ะข้างๆ แม่เราว่าแซ่บก็กินให้เบิดเด้อว่าซั่น เอามาสามตัวนะ สุดยอดลูกโดด น้ำตาจิไหล อื้อหือ มันเผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ
ทำไม
โอ้ มันอยู่ดอกแม่เอ้ย ข้อยกินบ่เบิด <laughs> บ่เป็นหยัง เอาไว้แกล้ม เอาไว้แกล้มบักสองสาวก็ได้ <laughs> กินน้ำก่อน ป๊าด กินข้าวมื้อนี้แซ่บหลายจ้า แล้วมีความสุขแฮงได้กินฝีมือแม่ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมนางก้อยสายแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางก้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า